น้องโปรดทำอะไรอ่ะ น้องโปรดทำอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวทำอะไรอ่ะ
อย่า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 
ทำอะไรอ่ะ
อย่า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 
อ้าวกำลังเล็งของกำลังเล็งของ กำลังเล็งของ อ้าวไม่สามารถใช้มือได้อ้าวไม่สามารถใช้มือได้
โอ้
ไม่สามารถใช้มือได้
อย่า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 
อ้าวแล้วทำไงทีนี้ อ้าว ใช้มือไม่ได้ทำไงทีนี้
โดยไปปาดทางขอทายมาได้ที่ไหนไปปาดเลย น้องปวดไปไหนเฮีย น้องปวดไปไหนเฮียแน่
เริ่มง่วง
น้องปวดไปไหนครับ
เริ่มง่วงไปอยู่มุมแล้วเริ่มง่วงละ
อยากกินนมแล้วน้อง
เออ ซึมละ ซึมละง่วงนอน ดูดนิ้วซึมละ
นี่หาไม่จ้าไม่จ้า